สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ กับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 นะครับ 2024 เหลืออีก 5 เดือน ใช่ไหมยูโรก็มาแล้วตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่มียูโรครับ มีเอเชียนครับกับแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ หรือว่าแอฟคอน นะครับผม ก็เอเชียนคัพใช่ไหมสองคู่วันนี้มีโอมานกับไทย แล้วก็คีร์กิสถานกับซาอุดิอาระเบียของโรเบโตมันชินีนะครับ อดีตกุนซือทีมชาติอิตาลีผู้พาอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 นะครับโหไม่ธรรมดานะครับได้คุมซาอุเลยนะครับ โอมานกับไทย วันนี้โอมานเหนือกว่า 0.5 สเต็ป ก็เสียวๆนะ เสียวๆกลัวว่าถ้าเราเลือกไทยแม่งออกโอมานเลือกโอมานแม่งออกไทย <laughs> พูดเจิมใครคนนั้น ได้ประโยชน์อะไรเงี้ย งั้นผมเลือกไทยแล้วกัน เพราะว่า โอมานต่อปิ่มเกินไปครับ 0.5 อันตราย เอาไทยดีกว่า เสมอได้ ไม่ต้องชนะก็ได้ครับเสมอเกมนี้เอาแค่เสมอพอ <laughs> ผมว่าเสมอกันอ่ะ1-1หรือ0-0ไทยเก็บอีก1คะแนนเป็น4คะแนนครับ แล้วก็คีร์กิสถานกับซาอุดิอาระเบีย บอกได้เลยว่า ซาอุโหดกว่าเยอะครับแต่คีร์กิสถานวันนี้เหนือกว่า 1.75 สเต็ปเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกซาอุดิอาระเบียของโรเบโตมันชินีครับผม คือ คิดยังไงครับเอาคีร์กิสถานมาต่อซาอุถึง 1.75 สเต็ป โอ้โห โหดเหมือนกันนะคือคีร์กิสถานเก่งกว่าซาอุ ถ้ามาราคานี้ไม่ยากเลยครับซาอุแน่แน่นอนซาอุแน่ๆ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชฟยูกับเวสต์แฮมนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมก็ต้องเวสต์แฮมครับจะบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0.5 0.25 สเต็ป เลือกไม่ยากครับขุนค้อน แน่นอน แล้วก็ บอร์นมัธกับลิเวอร์พูลนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่ง่ายนะครับไปเยือนบอร์นมัธโกบอร์นมัธเหนียวนะครับเนโต้โค้ชของบอร์นมัธก็เก่งครับอันโตนีอิลาโอล่าอดีตนักเตะของแอตเลติกบิลเบาเป็นชาวแคว้นบาส ใช่ก็คืออิลาโอล่าเป็นชาวแคว้นบาสไง เล่นให้บิลเบาเล่นทีมจากในแคว้นบาสด้วย ชาวแคว้นบาสด้วยกำเนิด เหมือนกับอูไนเอเมรี่แล้วก็มิเคลอาร์เตต้าเขาเรียกว่าทีมคนที่มาคุมในอังกฤษอะบอร์นมัธ วิลล่าหรือว่าอาร์เซนอลคนสเปนหมดใช่ไหมแล้วเป็นแคว้นบาสด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา แสดงว่ากุนซือกึ่งของแคว้นบาสนี่เก่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับวันนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยมันเหนือกว่าเขาเนี่ย นะครับ 0.75 สเต็ปอันตรายอันตรายถ้าบุกไปชนะก็คงจะหืดเพราะนั้นชีวิตได้บอลมัดดีกว่า แพ้ ไม่ได้ แพ้อันตรายเหมือนกันแต่เสมอได้ชนะได้ นะครับบอลมัดดีกว่า เดี๋ยวเก้นคอปเจองานหนักครับวันนี้อลิซงเบเกอร์อาจจะมีสิทธิ์ลวนได้ <laughs> อลิซอนเบเกอร์ อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลแพ้กลับออกมาเลยก็ได้นะถ้าเป็นเล่นเนโต้ดวงแข็ง <laughs> ถ้าเป็นเล่น ลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดอัลเมเรีย เกมนี้อัลเมเรียเนี่ยไปเยือนเขาเนี่ยเกมที่แล้วได้ทำได้ดีมากๆยันเสมอคิโลนามาได้ 0-0 นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาซึ่งไม่มีใครมองว่าอัลเมเรีย ไม่แพ้เลยนะแม่งบอกคิโลนาชนะคิโลนาชนะคิโลนาชนะกันหมดเลยโอ้โหประกาศเซียนหักกันเป็นแถบเลยนะครับ โอ้โหไม่เชื่อไปดูได้เลย นะครับเพราะนั้นเกมนี้ครับเรอัลมาดริดมาเป็นต่อ 2.25 สเต็ปผมว่าโหดเกินไปผมว่าชนะอย่างมาก2ลูกชีวิตอัลเมเรียครับแพ้2ดอกเท่านั้น หรือดอกเดียวด้วยดีไม่ดี แต่เรอัลมาดริดไม่น่าพลาด3คะแนน นะครับ แต่อัลเมเรียมีหลุยส์ซัวเรสนะ <laughs> ใช่หลุยส์ซัวเรสคนเดียวกับที่ใครอยู่ อาแจก บาร์เซโลนาหรือและกับลิเวอร์พูลป่ะไม่รู้ใช่คนนั้นหรือเปล่านะครับหลุยส์ซัวเรสอาจจะมีหลายคน แล้วก็คิโลนากับเซบีย่าคู่นี้ไม่ต้องคิดนานเลยครับคิโลนาแน่นอนครับ 0.75 แต่ก็ต้องคิโลนาเพราะเซบีย่าฟอร์มปีนี้ไม่ดีครับเสี่ยงต่อการจะตกชั้นเอา ไม่ต้องไปคิดนานเลยครับ โห สบายกว่าเรอัลมาดริดเยอะเรอัลมาดริดนี่ต้อง2ลูกอันนี้มันลูกเดียวก็ผ่านแล้วอะ ใช่ อาจจะไม่เต็ม max ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่อย่างน้อยๆ ก็ยังได้มา ส่วนทางฝั่งของเบติสกับบาซ่ามานูเอล เปเยกินี่เจอกับชาบีเอนันเดสนะครับผม ก็บาซ่าเหนือกว่า 0.75 ก็ต้องบาร์เซโลนาครับจะบุกชนะเรอัลเบติส ครับผม เชื่อว่าอย่างนั้น แล้วก็ โอซาซูน่ากับเคตาเฟ่นะครับ โอซาซูน่าเคตาเฟ่ โอซาซูน่าเคตาเฟ่โอซาซูน่าเคตาเฟ่เคตาเฟ่โอซาซูน่าโอซาซูน่าเล่นในบ้านเหนือกว่า 0.25 ชี้ไปที่เคตาเฟ่ครับไม่แพ้ จะบุกไปเสมอได้1-1 แล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเวเดอร์เบเมน เมื่อก่อนนี่บาเยิร์นมิวนิกนี่แพ้ทางเวเดอร์เบเมนนะครับ ตอนสมัยบาเยิร์นมิวนิกมีโอลิเวอร์คาห์นเป็นโกลอยู่ ใช่ออตมาฮิเฟลเป็นโค้ชอยู่ คือ บาเยิร์นมิวนิกเคยแพ้เวเดอร์เบเมนทั้งเหย้าและเยือนมาแล้วไปเยือนเบเมนที่เวเซอร์สเตเดียม โดนไป 2-0 กลับมาเล่นใน มิวนิกแพ้ 0-1 แต่มันนานมากแล้ว นานมานานมากมันนานมานะมันนานมาแล้วอ่ะ คือแบบโคตรนานอ่ะ20 ปีแล้ว นะครับ20 กว่าปีแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วกลายเป็นเวเดอร์เบเมนแพ้ทางบาเยิร์นมิวนิกแทน นะครับ ดูเกมอะไรโดยรวมก็คือไบเยิร์นมิวนิกนี่เหนือกว่าเวเดอร์เบเมนชัดเจนชนะเบเมนได้เรื่อยๆ เกมแรกที่เจอกันไปเยือนเบเมนที่เวเซอร์สตาดิโอนหรือเวเซอร์สเตเดียมเนี่ยครับ ก็บุกถล่มเบเมนถึง 4-0 แล้ววันนี้ยังได้รับเกียรติให้มาเหนือกว่าเบเมนอีกและเหนือกว่าเยอะด้วยถึง 2.75 สเต็ป ชี้ไปที่เจ้าถิ่น ไบเยิร์นมิวนิกครับชนะเบเมน 3-0 หรือ 4-1 ครับผม คงต้องเค้นฟอร์มครับเพราะว่า เลเวอร์คูเซ่นแทบไม่พลาดเลย นะครับแล้วเมื่อคืนยัง อุตส่าห์พลิกนรกกลับมาชนะไลป์ซิกได้ 3-2 อีกต่างหากทั้งที่ช่วงหนึ่งโดนนำ 1-0 แล้วก็โดนนำ 2-1 โดนนำถึง 2 รอบ ยังกลับมาได้ นะครับไม่แพ้ไม่ว่าชนะอีกต่างหากนะครับแล้วได้ประตูช่วงทดเจ็บอย่างเงี้ยมา2เกมติดแล้วอันตรายมากๆดวงแข็งมากๆสำหรับห้างขายยาเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นดูแล้วเสือใต้คงนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วครับถล่มได้ถล่มเลยตอนนี้คงมีสิทธิ์ยิงเบเมนไหลมากกว่า2ประตูครับเพราะว่า คือเขาคงคิดแล้วว่าถ้ามาเกิดนอนใจเกินไปแล้วปล่อยเบเมนตีไข่แตกมันอันตรายอาจจะโดนตีเสมอเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องมองถึงชัยชนะให้ได้ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเกมนี้ เขาเรียกว่ายิงให้ขาดได้ก็ยิงให้ขาดไปเลยครับ <coughs> แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับกลัดบักกับเอาส์บวกคู่นี้ไม่ยุ่งก็ได้นะครับ <laughs> ขอไม่ยุ่งได้ไหม ยุ่งแล้วกันกลัดบักเหนือกว่า 0.5 เหมือนใช้กลัดบักครับชนะเอาส์บวก2-1 หรือ 3-1 แล้วก็โฟซิโนเน่กับกายารี โฟซิโนเน่กายารีโฟซิโนเน่เหนือกว่า 0.25 สเต็ป ผมว่าโฟซิโนเน่จะเบียดชนะกายารีได้ครับเพราะกายารีนอกบ้านผมว่ายังไม่เท่าไหร่ และเกมแรกที่เจอกันโฟซิโนเน่ได้บุกไปนำกายารีก่อนถึง3-0 โดนกายารีรัวแซง4ประตูรวด4เม็ดรวดนะครับผมพลิก กลับมาเอาชนะ โฟซิโนเน่ได้4-3จำได้ใช่ไหม คาดิโอลานิเอลี่โอ้โห พลิกนรกเฉยเลยนะครับจากจะแพ้แบบสบายๆ 0-3 กลายเป็นบุกพลิกกลับมาชนะ 4-3 ได้4ลูกก็ชนะ 4-3 เลย โฟซิโนเน่นำก่อนตั้ง3ลูกยังแพ้ เกมนี้ผมว่าเขาต้องการเอาคืนครับ เขาต้องการเอาคืน น่าจะเบียดชนะกลับไปได้ก็คือเพื่อบ้านใครบ้านมัน แล้วก็เอมโปลีกับมอนซ่าเหนือกว่ามอนซ่าครับบุกชนะเอมโปลีครับ เอมโปลีตอนนี้ไม่มีทรงนะครับเล่นยังไงก็โดนครับ ซาเลนิตาน่ากับเจนัวซาเลนิตาน่าของฟิลิปโปอิซากิเจอกับเจนัวของเปโตจิราดิโน ซาเลนิตาน่าเหนือกว่า 0.25 อ๋อไม่ใช่ครับเจนัวนะครับโทษที เจนัวเหนือกว่า 0.25 เซฟชิบิที่ซาเลนิตาน่าครับจะไม่แพ้เจนัว ฟิลิปโปอิซากิจะได้ดวลเกินกับทางอัลเบโตจิราดิโนนะครับอดีตกองหน้า ทั้งคู่เลย นะครับ เลเช่ยูเวนตุสออกวิเคราะห์ไปแล้วครับในชัดทีมเดียวไปดูกันได้ครับในชัดทีมเดียว แล้วก็เฟรนช์คัพของฝรั่งเศสนะครับ มั่วอะไรวันนี้คือผมอะขอมั่วไม่ใช่วิเคราะห์ไม่ใช่แบบ คู่จัดมามั่วนะเขาจัดมาให้ถูกแล้วแต่เราขอเดาดีกว่า นะครับ แลนมาร์กเซยอ่ะโอ้ลีกเอิงด้วยกัน มาเสมอชี้ไปที่แลนครับจะชนะมาร์กเซย เป็นทีมที่เล่นในบ้านดีทีมนึงเลยแหละแลนน่ะ RENNES สระแอรอเรือนอหนูสอเสือกรัน นะครับ แล้วก็ชาโตลูกับเลออาฟนะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นทางเลออาฟที่เหนือกว่า 0.75 สเต็ปแต่ผมเชื่อว่าชาโตลู จะชนะเลออาฟน่าจะพลิกล็อกคู่นี้เลออาฟน่าจะตกรอบ แล้วก็แกะมงฟุตกับสตาร์สบุลีกเอิงด้วยกัน แกะมงฟุตเหนือกว่า 0.25 สเต็ปชี้ไปที่แกะมงฟุตจะชนะสตาร์สบุ2-1ครับ แล้วก็ลาซิ่งขับเดอฟรองกับลีวคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับลีวชนะแน่ๆ แต่เหนือกว่า ลาซิ่งขับเดอฟรองเนี่ย2ดอกก็ต้องลีวอยู่ดีครับ ใส่ลีวไปเถอะ <coughs> เหมือนเปเช่เป็นไงล่ะ ตบแมลงตายไป 4-1 <laughs> แล้วก็โซโชกับแรง โซโชกับแรงครับผม ขนาดไปเยือนโมนาโกคุณยังบุกเอาชนะโมนาโกได้เพราะฉะนั้นเจอโซโชคงไม่น่าเหนือบากกว่าแรง ครับ เหนือกว่า1สเต็ปจะบุกชนะสิงห์ทองโซโชได้ สิงห์ทองก็สิงห์ไง ตาสโมสรก็เป็นสิงห์ โซโช ที่แม่เพชรเขาชอบเรียก โซโช ใช่ไหมแม่เพชรจะเรียกคุณแม่เพชรจะเรียกว่าโซโชหรือพี่ติ่งเนี่ยแหละ โซโช แพ้แรงวันนี้ <laughs> ผมว่าไม่น่ารอด แล้วก็ลูอองกับโตลูสนะครับลูอองหรือลวง ROUEN นะครับผมหรือลวงเนี่ยครับเจอกับโตลูสโตลูสเหนือกว่า 0.75 สเต็ปก็ต้องเป็นโตลูสครับจะบุกชนะลวง ครับผม แล้วก็ พี่ใช่ไม่ใช่อังกฤษลีดกับเปสตันนะครับ ลีดกับเปสตันลีดเหนือกว่า 1.5 ผมว่าอันตรายมากๆลองเปสตันดีกว่า ลีดชนะเปสตันแค่ 2-1 ลีดได้3คะแนนจากเปสตันได้เฮครับ อยู่ทั้งเปสตันได้เฮแต่ถ้าเชียร์จริงๆจังๆเปสตันไม่ได้คะแนนนะ แพ้ผมว่าลีดชนะ แต่ชนะไม่ถึง2น่าจะเบียดอะไร2-1อะไรเงี้ย นะครับเฉือนเต็มกลืน แล้วก็ทีมรัฐฮอลแลนด์นะครับผม อูเทค PSV จัปาตารอตเตอร์ดัมโกเฮอีเกิล นะครับแล้วก็อาแจกกับวาไวแล้วก็วีเทคกับเฟยนูดนะครับ โปรตุเกสข้ามนะครับผมไม่วิเคราะห์ ตุรกี ทับซอนสปอร์กาลาตาสลายเอาสักคู่หนึ่งก็ได้ครับ แอฟริกาคัพออฟเนชั่น3คู่วิเคราะห์ให้ก็ได้ครับ ทับซอนสปอร์กาลาตาสลายใช่ไหมโปรตุเกส ทับซอนสปอร์กาลาตาสลาย กาลาตาสลายเหนือกว่า 0.5 เซฟชีวิตที่กาลาตาสลายจะบุกชนะแทบซอนสปอร์ครับผมทีมที่เคยได้เข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งคู่เนาะแทบซอนสปอร์เมื่อก่อนก็เคยได้เข้า ใช่ตอนนี้กาลาก็ได้เข้านะครับแล้วก็ตกรอบมาแล้วนะครับผมไปยูโรป้าลีก นะครับ กาลาตาสลายจะบุกชนะแทบซอนสปอร์ แล้วก็ ฮอลแลนด์ใช่ไหม วิเคราะห์สัก3คู่แล้วกันว่ามีทีมใหญ่อยู่ในนั้นหมดเลยมี PSV อาแจกแล้วก็เฟเยนูร์ดนะครับ อูเทส PSV ชนะ17เกมรวดเกมนี้ชนะเป็นเกมที่18 CBD PSV ครับชนะแน่นอนและเหนือกว่า 1.5 ก็คงจะบุกถล่มสบายอูเทสแพ้ PSV 0-2 1-3 หรือ 0-3 ครับผมว่าขาดเกินกว่า1ประตู PSV จะบุกชนะแน่ๆชนะขาดด้วย และดีไม่ดีเขาจะฟาดสถิติชนะ34เกมติดคือพูดง่ายๆว่าไม่หลุดเสมอใครเลยเก็บ102คะแนนเต็มโอ้โหโหดมากๆเรื่องแชมป์คงไม่ต้องไปมองแล้วครับดูแล้วไงเขาได้แชมป์แน่ PSV อ่ะแต่ว่าจะเก็บสถิติถึงขนาดแบบชนะหมดเลยทุกเกมหรือเปล่าเนี่ยสำคัญ เพราะตอนนี้พวกเขายังไม่พลาดเลยนะ เล่นมาครึ่งฤดูกาล17นัดชนะทั้ง17นัดอ่ะ51คะแนนเต็มโหดมากๆนะครับ ปีเตอร์บอสคือเหมือนไม่เก่งแต่ทำเป็นเล่นทำ PSV ชนะ17นัดรวด อาแจกวาวไว้ อาแจกชนะแหละ 1.75 แต่จะชนะ ขนาดไหนแค่นั้นเองซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าป้อแป้ป้อแป้เกมที่เราเจอโกเออีเกิลเกือบตาย คือเล่าว่าเกือบตาย ไม่ใช่โกเออีเกิลเกือบตายนะอาแจกก็เกือบตาย นำ 1-0 โดน 1-1 นำ 2-1 โดน 2-2 นำ 3-2 เกือบโดน 3-3 หลายต่อหลายครั้ง สุดท้ายยังไหลไปเรื่อยๆเล่าตัวรอดไปได้ชนะ3-2 เหนือกว่า 0.5 นะครับ ก็เกมนี้ครับเหนือกว่า 1.75 โหดมากๆผมว่าลองอาแจกตั้งแล้วกันผมว่าชนะมัน2แต่ยอมรับว่ามันอาจจะหืดอ่ะเพราะว่าบางทีก็ คือแบบมันก็เคยชนะไม่ขาดเหมือนกันใช่ก็เสียวๆเพราะฉะนั้น ตั้งไว้ที่อาแจกดีกว่าลองลุ้นดูเผื่อได้2ลูกพอดี นะครับ แล้วก็ฟรีดูดรอตเตอร์ดัมครับไปเยือนวีเทสอาร์เนมซึ่งไม่มีอะไรเลยช่วงนี้ บอกได้เลยว่าผลงานนี้ล่อแร่ล่อแร่มากๆ ฟรีนูดเนี่ยว่า 1.75 คงไม่ขนาดมือครับน่าจะเป็นทางฟรีนูดรอตเตอร์ดัมจะบุกชนะวีเทสมากกว่า1ประตู ไม่น่ามีปัญหาครับดูแล้ว3คะแนนเป็นของเฟเยนูร์ดแน่นอน แล้วก็ปิดท้ายกันที่แอฟคอนนะครับ มีแซมเบียกับแทนซาเนียโมร็อกโกกับดีอาร์คองโกแอฟริกาใต้กับนามิเบียผมไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเลยนะ แซมเบียแทนซาเนียอย่างเงี้ย มั่วเลยแซมเบียเหนือกว่า 0.5 ก็เอา แซมเบียแล้วกันจะชนะแทนซาเนีย เพราะเกมที่แล้วแทนซาเนียไม่มีสภาพเลยโอ้โหแพ้โมร็อกโกยับเยิน เกมนี้ดูแล้วก็คงจะเป็นแซมเบียครับที่จะชนะแทนซาเนียได้ แล้วก็โมร็อกโกกับดีอาร์คองโกนะครับผม โมร็อกโกของวาดิดเลกากุยใช่ไหมยังได้คุมอยู่ใช่ไหม เพราะว่ามีหลายตัวเลยที่คุ้นๆก็คือยูเซฟเอนเนเซรี อัสเซดิเน่อูนาไฮแล้วก็โซเวียนอามาราบัตอะไรเงี้ยก็ดูแล้วเป็นโมร็อกโกแหละที่จะชนะเพราะดีอาร์คองโกผมไม่ค่อยรู้จักใครเลย มีคนถามว่าเปียเอเมริกโอบาเมยองทีมไหนครับไม่ใช่ดีอาร์คองโกไม่ใช่คองโกนะครับกาบอง เปียเอเมริกโอบาเมยังเนี่ยนะครับ โอบาเมยองอะไรเนี่ยอดีตกองหน้าของ อาร์เซนอล นะครับผมดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้อยู่กับมาร์เซยครับผมก็ กาบองนะครับ แล้วก็ แอฟริกาใต้กับนามีเบีย นะครับผมโหก็สบายครับนายังมีเบียร์เลยครับคิดเอาแล้วกัน แอฟริกาใต้เหนือกว่า 0.5 สเต็ป ผมว่านามีเบียดีกว่าผมว่าเกมนี้จะเสมอกัน 0-0 หรือ1-1 แอฟริกาใต้ไม่ชนะครับ โอเค ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันนะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ